ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ไม่เจอกันนาน มาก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  กี่เดือน มีใครจำได้ว่ากี่เดือนที่แบบ ไม่เจอกัน <laughs> ตอนนี้ไม่รู้จะหันฝั่งนี้หรือหันฝั่งเนี้ย ถ้าหันฝั่งนี้มันเหมือนจะมองกล้องมากกว่าไหม หรือหันฝั่งนี้ มาในธีมคริสต์มาสนั่นเองนะคะ นี่มันเป็นเรือนคริสต์มาสแล้วนะพี่ๆทุกคน แล้วก็ ใหม่ โอ้ นี่ไง พูดชื่อใหม่จนติดปากแล้วเดี๋ยวนี้ ถ้าเราออกช่อง YouTube ต้องพูดว่าจัน <laughs> เออ จันนะคะ น้องจันนี่แหละ แต่ว่า ถ้าทาง TikTok จะเป็นน้องใหม่ เพราะว่า คนละชื่อเลย น้องจัน ไม่ได้ทำคลิป YouTube นานมากๆใช่ไหม เพราะว่าทำงานประจำ แล้วก็ ไม่ได้มีเวลาไปถ่ายคลิป ทำ แบบออกไปเที่ยวที่ไหนแบบเนี้ย ไปเที่ยว แบบถ้าเราเที่ยวมันก็ต้องมีทั้ง เพื่อนเนาะ มีเงิน มีงบที่จะเที่ยว มีอะไรแบบนี้ แต่ว่าใหม่มา ที่นี่ มีเพื่อนนะมี แต่ว่าไม่ค่อยเที่ยว ส่วนมากก็ไปแต่วัดแบบนี้ไง พอไปทำบุญที่วัดอะเดี๋ยวทำคลิปไปวัดบ่อยๆอะใหม่ก็กลัวพี่ๆจะเบื่อ ใหม่ก็ไม่ได้ถ่าย เออ ถ้าหนูพูดตัวเองว่าใหม่พี่ๆอย่างงง ใหม่ก็คือจัน จันก็คือใหม่นี่แหละ ชื่อเล่นของจัน ที่ไทยอะเพราะว่าเกิด15 เมษาด้วยอะเนาะ มันก็เลยแบบ เป็นเหมือนเกิดปีใหม่ประมาณนี้มั้ง แม่ก็เลยตั้งให้ว่าใหม่ น้องจันก็เลยไม่ได้ลงอะไรเลย <coughs> เสียงหาย แป๊บนึงขอกินน้ำแป๊บ แต่ว่า วันนี้วันที่อะไรแล้วอะ10เหรอ10 11เหรอ น้องจันลาออกจากงานที่ทำอยู่แล้วนะคะ ก็คืองานประจำนั่นแหละ ลาออกมาได้ 4 วันแล้วมั้ง น้องลาออกตอนวันที่ 6อะ ตอนแรกว่าจะลาออกตอนกุมภา เออ พี่ๆบางคนอาจจะรู้แล้ว หรือบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าน้องอาทิตย์มั่นแล้วนะคะ มั่นตั้งแต่ หลายเดือนผ่านมาแล้ว แล้วก็จะแต่งงานแต่งของน้องอาทิตย์อะก็คือจะแต่งตอน กุมภา ซึ่งตรงกับน่าจะเป็นวันที่14อะ14กุมภาเลย อันนี้เป็น งานแต่งของน้องอาทิตย์ ซึ่ง น้องจันเองก็จะกลับไปนี่แหละ กลับไปงานแต่งน้อง ก็เลยว่าจะลาออกตอนกุมภา เพื่อที่จะออกไปงานแต่งน้อง แต่มันเกิดปัญหาในที่ทำงานนิดหน่อย แล้วก็น้องก็เลยแบบออกอย่างกระทันหันเลย จริงๆว่าจะทำอีก2เดือนนะ แต่ว่าไม่ได้ทำแล้วตอนเนี้ย ก็คือตอนเนี้ยออกมา ตอนแรกว่าจะกลับบ้านนะ แต่ว่ายังไม่ได้กลับ เพราะว่าต้องรอคุณป้าก่อน คือป้าแหวนกับป้าแปงนั่นแหละ เพราะว่าป้าเขาอยู่หัวหินกันนะเนาะ อยู่หัวหิน อยู่กรุงเทพ ก็คือรอให้ป้าเขากลับมา แล้วเราค่อยกลับไปพร้อมกันที่เชียงตุง เพราะว่าเราให้ป้าทั้งสองอ่ะ ที่จะไปงานแต่งน้องอ่ะ มาหาจันที่ แม่สายก่อน แล้วเราค่อยไปพร้อมกัน นั่นแหละ วันนี้ก็มาบอกกับพี่ๆว่า น้องก็ออกจากงานแล้ว ก็อาจจะมีเวลา ก็เลย ยังไง อาจจะกลับมาทำ YouTube เหมือนเดิม ซึ่งมันเป็นงานที่ เราไม่ต้องกดดันตัวเอง เราไม่ต้องมีคนมาบงการชีวิต เราไม่ต้องแบบ ไปรับฟังคำสั่งใคร ซึ่งมันเป็นงานที่น้องชอบมากๆ กับ งานที่เกี่ยวกับ พวก ออนไลน์เนาะ ชีวิตในโซเชียลอะไรประมาณเนี้ย แบบว่า ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ TikTok แต่ว่าช่วงนี้น้องก็แบบทำ TikTok สักส่วนมากเลยนะ ไม่ว่าจะตอนเช้าเนาะ ก็ตื่นมาไลฟ์ใน TikTok ตอนเช้า ตอนเย็นก็ไลฟ์ใน TikTok ตอนเย็นเหมือนกัน ตอนนี้น้องอ่ะก็คิดอยู่ว่า ถ้าแบบว่างๆอ่ะ แต่ว่า TikTok อ่ะน้องทำประจำอยู่แล้วไง เหมือนช่วงนี้ก็อยากมาบอกพี่ๆแหละว่าน้องอ่ะหายไปจาก YouTube จริง แต่ว่าไปไลฟ์สดใน TikTok แทน ก็คือถ้าพี่ๆคนไหนอ่ะยังไม่รู้จัก TikTok น้องอ่ะ ก็ฝากไว้ได้ น้องขอฝากช่องทางอีกช่องทางนึงที่จะเจอน้องบ่อยมากๆ เจอได้ทุกวี่ เจอได้ทุกวัน ไลฟ์สดทุกวัน ประมาณนั้นนะคะ ทาง TikTok นะ ช่องก็เดี๋ยวน้องก็แปะเอาไว้ให้ แต่ว่า YouTube อ่ะก็จะกลับมาทำเหมือนเดิมแน่นอน แต่ว่าถ้า ยังอยู่แม่สายอยู่อะเนาะ เพราะน้องจะกลับบ้านตอนกุมภาใช่ไหม อาจจะยังไม่ค่อยมีคลิปเยอะ เพราะว่าที่เนี่ยน้องไม่ค่อยมีเพื่อนเยอะ แล้วก็ เพื่อนก็แบบเหมือนเขามีแฟนกันแล้วแบบเนี้ย จะมาเที่ยวด้วยกันบ่อยๆมันก็ไม่ได้ อาจจะยังไม่ได้ทำหรืออาจจะทำแต่คลิปอาจจะไม่มากแบบนี้ไงแต่ถ้าได้กลับบ้านหรืออะไรแบบนี้หรือไปไปมามาก็นั่นแหละ อาจจะกลับมาทำ YouTube เต็มตัวเหมือนเดิม ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะทั้งๆที่แบบจันก็ยังไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยแบบ1 เดือน2 เดือน ลงคลิปหนึ่งแบบเนี้ยแต่แบบพี่ๆก็ยังอยู่พี่ๆก็ยังติดตามเหมือนเดิมยังไม่เลิก support น้องคนนี้ก็แบบขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจ แล้วก็แน่นอน เราจะกลับมาเจอกัน ในเร็วๆนี้เหมือนเดิม <laughs> นะคะแต่น้องก็ยังอยากจะฝากอีกช่องทางหนึ่งที่แบบจะสามารถเจอน้องได้ทุกวัน นั่นก็คือช่อง TikTok ของน้องนั่นเองนะคะเข้าไปติดตามแล้วก็แบบว่า นั่นแหละคอยเคาะจงเคาะใจให้กันบ้างก็ดี <laughs> โอเควันนี้ก็มาแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปเยอะ ไม่ได้ลงคลิปนาน จันก็เลยอยากจะมาบอกว่าจันอะออกจากงานแล้วค่ะ Merry Christmas พี่ๆทุกคนล่วงหน้าไว้ก่อนนะคะ สวยไหม ดู มันมีซานต้ากับน้องกวางนะอันนี้เป็น กวาง อันนี้ต้นคริสต์มาสของเรา หนูสั่งมันตั้งแต่ แบบว่าเขาเรียกอะไรอะ อินกับเทศกาลเกินไปอะหนูสั่งตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วมั้งอันเนี้ยต้นเนี้ย นี่เขากวาง ไม่รู้มันเห็นไหม นี่ มันมีหูด้วยนะ มันมีหูมีเขา มีผลไม้ นั่นแหละ ไม่เลยนี่ เดี๋ยวนี้ฟันเขาสวยแล้วนะ <laughs> ตั้งแต่ไปจัดฟันมาก็กล้ายิ้มมาก เมื่อก่อนในฟันแบบไม่ค่อยสวยก็เลยไม่ค่อยกล้ายิ้มเท่าไหร่ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า อ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรมาก วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย จะไปกินข้าว จะไปทำกับข้าวกิน ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวลงคลิปค่อยว่ากันอีกที แต่อย่าลืมไปติดตาม TikTok หนูด้วยนะ ไปละ บ๊ายบาย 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 เริ่มละเริ่มมาแล้ว บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณค่ะ